ถ้าเราอยากเรียนรู้เรื่องราวของจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งจังหวัดภายในครึ่งวันต้องมาที่นี่ค่ะ หอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัย ที่รวบรวมเรื่องราวตำนาน วัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตผู้คนของจังหวัดเพชรบูรณ์ เข้าใจง่าย ครบจบในที่เดียว ป้านะพาเลาะไปทุกที่ที่เราจะไป สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ป้านะอยู่ที่นี่ค่ะ หอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัยนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะอยู่ตรงข้ามกับนครบาลเพชรบูรณ์นะคะ นี่ โอ้ก็จะมีอนุสาวรีย์ของพระปิยมหาราชนะคะ อยู่ที่นี่ค่ะ นะคะ เดินมาตรงด้านหน้าก็พบกับประติมากรรมอะไรนะ อ๋อ ตุ๊บ เก่ง ตุ๊บเก่งเป็นดนตรีพื้นบ้านเอกลักษณ์เมืองเพชรบูรณ์นะคะนี่ มีประวัติความเป็นมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เลย มีนางรำด้วย นะคะ การแต่งกายนุ่งโจงกระเบน ผ้า คาดอกนะคะ แล้วก็มีผ้าห่มสบายห่มนะคะ นี่นักดนตรี ไปค่ะ เข้าไปดูข้างในกัน ว่ามีอะไรให้เราได้ชมบ้างในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ชมเหรอคะ
ค่ะ
รบกวนลงชื่อเยี่ยมชมให้หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ เข้ามาลงชื่อนะคะ
ไม่ได้เป็นแฟน
วันนี้วันที่ 14พนักงานต้อนรับน่ารักจังเลย สวัสดีค่ะ
ที่นี่มีสองชั้นนะคะเดี๋ยวจะเริ่มเดินจากห้องนี้เป็นห้องแรกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
เดินไปจนห้องสุดท้ายจะมีประตูทางออกขึ้นที่ชั้นสองค่ะห้องจัดแสดงชั้นสองเนี่ยจะอยู่ห้องแรกซ้ายมือนะคะคุณพี่เดินมาเจอบันไดตรงกลางทางนี้ยังไม่ต้องลงนะคะอ้อมลงฝั่งด้านนู้นได้เลยค่ะและตามห้องจัดแสดงนะคะจะมี
อือหือ ค่ะ ค่ะ
QR code ไว้ให้สแกนนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีบอร์ดค่ะสามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้เลยค่ะ
อืม ก่อนเข้าห้องแรก ด้านหน้าจะพบชุดโต๊ะเก้าอี้ที่สมเด็จพระเทพเสด็จมาเยี่ยมชมหอโบราณคดีเมื่อปีพ.ศ. 2561 ส่วนด้านนี้ก็เป็นหุ่นขี้ผึ้งของกรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย และพิณฝรั่งที่ท่านทรงโปรด ไป เข้าไปชมภายในกันเถอะค่ะ นี่จะเป็นห้องชมประวัตินะคะ มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยฝั่งนี้ขวามือนะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีจอนะคะ สามารถจุดนี้เราสามารถเข้ามาชมประวัติเบื้องต้นได้ก่อน นี่ดูโรงหนังเพชรบูรณ์ยุคที่1 โรงหนังไทยเพชรบูรณ์ยุคที่2มีข้าวเกรียบว่าวมีอ้อยคว้านนะมีฝรั่งนะนี่ ของกินในการชมโรงหนังสมัยก่อน อันนี้ส่วนที่1นะคะ เป็นโรงหนังค่ะโรงชมภาพยนตร์ ด้านขวานี่ก็จะเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าจำลองสถานที่ปรางสีเทพ ตรงนี้ปรางสองพี่น้องนี่ค่ะ ก็ยังอยู่ในเขตของสีเทพอยู่นะคะ ปราสาทสีเทพ อันนี้เป็นปรางฤาษี ปรางฤาษีถ้าจำไม่ผิดที่นี่จะอยู่ในวัดวัดป่าสระแก้วใช่ด้วยค่ะนะคะ อันนี้เขาคลังในนะคะ แล้วก็เขาคลังนอกค่ะ เมื่อกี้ทางเข้ามาเมื่อกี้ให้ดูไปคือด้านขวามือ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเรื่องของคนก่อนประวัติศาสตร์นะคะนี่เริ่มจากจุดแรกเลยตรงนี้ค่ะ ว่าด้วยเรื่องของยุคสมัยทางโบราณคดีในประเทศไทยนะคะจะมีโครงกระดูกนะคะ มีกำไลสำริดพบที่บ้านห้วยใหญ่ใต้นี่ค่ะกำไลนะคะนี่กำไลนะคะ เข้ามาแต่ละจุดก็จะมีให้เราสามารถสแกน QR code เพื่อศึกษาข้อมูลแต่ละจุดได้นะคะมาดูด้านซ้ายว่าด้วยคนก่อนประวัติศาสตร์นะคะ มีที่พักในการก่อไฟมีการขีดเขียนนะที่ก้อนหินตามถ้ำต่างๆนะคะ อันนี้เริ่มใช้หินละในเครื่องทุ่นแรงนี่มีการล่าสัตว์นะคะ ในเรื่องของพิธีกรรม เมื่อคนเสียชีวิตในสมัยก่อนก็มีการฝังร่างพร้อมกับข้าวของเครื่องใช้นะคะ ก็เป็นความเชื่อเนาะว่าเกิดภพชาติหน้าก็จะได้มีของใช้นะคะนี่พบที่หล่มสักจะเป็นเครื่องไม้ใช้สอยนะคะ อันนี้มีทั้งขวานหินแล้วก็เบ้าแกนกำไลหิน โอ้นี่ขวานหินค่ะ แหล่งโบราณคดียุคหินเนี่ยก็จะมีที่พบเจอก็คือที่อำเภอชนแดน หนองไผ่ บึงสัมพันธ์ วังโป่ง แล้วก็อำเภอหล่มสัก ถ้าเป็นแหล่งโบราณคดียุคโลหะก็จะพบที่อำเภอหล่มสัก อำเภอเมือง แล้วก็อำเภอวิเชียร และศรีเทพค่ะ แล้วก็อีกที่หนึ่งเป็นแหล่งโบราณคดีสวนป่าเขาคนา ตั้งอยู่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ สภาพพื้นที่เป็นที่สูงป่าโปร่ง อยู่บนไหล่เขา เป็นแหล่งผลิตเครื่องมือหินที่มีการกระเทาะสองหน้า จากหลักฐานจึงสามารถกำหนดอายุสมัยอยู่ในช่วงยุคหินใหม่ ประมาณ 2,700 ถึง 4,000 ปีมาแล้วค่ะ จากเขาคนาถึงศรีเทพ อันนี้จากอันนี้นะคะกงจักรอันเนี้ยก็เลยทำมาจากเนาะอันนี้เราจะเห็นที่ <coughs> สีเทพนะคะ ศิลาจารึกบ้านวังไผ่ ก็จะเป็น รูปปั้นสุริยเทพนะคะ เนื่องจากสมัยก่อนเนี้ย เราก็จะมีการนับถือเทพนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถพบเจอรูปปั้นองค์เทพต่างๆได้ในสมัย สีเทพค่ะ อันนี้เป็นชิ้นส่วนเครื่องใช้ไม้สอยนะคะ เป็นภาชนะดินเผา ค้อนหิน ขวานหิน อันนี้เป็นโบราณวัตถุนะคะ ส่วนในส่วนนี้เป็นชิ้นส่วนของภาชนะดินเผาค่ะ ไปห้องต่อไปกันค่ะ กำแพงเมืองเพชรบูรณ์ วัดมหาธาตุเพชรบูรณ์ หลวงพ่อเพชร หลวงพ่องาม รูปแบบสันฐาน รูปแบบสันนิษฐานวัดมหาธาตุจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ พระกุพิมพ์ลีลาฝักดาบ พิมพ์พระร่วงเปิดโลก พิมพ์ร่มโพ แล้วก็พิมพ์นาคปรกค่ะ อันนี้มีหลักฐานทางโบราณคดีสมัยอยุธยาด้วย มีกำแพงเมืองวัดพระสิงห์ที่เราไปมา แล้วก็วัดพระแก้วเราไปมาแล้วนะคะ อยู่ใกล้กันหรือที่เดียวกัน แล้วก็วัดไตรภูมิค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ วัดมหาธาตุ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ผ่านไปแล้ว2ห้องโถงนะคะ เราจะไปชั้นบนกันค่ะ ขึ้นอย่างช้าๆนะคะ เพราะบอกหมอบอกให้ทำอะไรขึ้นบันไดให้ขึ้นทีละขั้นค่ะ เราต้องเซฟตัวเองไว้ก่อนนะคะ ถ้าไม่งั้นเราจะไม่ได้ออกเลาะนะคะ โอ้โหขึ้นรู้สึกเกร็งมากเลยค่ะมาถึงชั้น2แล้วนะคะ นี่ค่ะ ไป ห้องนี้กัน ห้องนี้สมบัติเพชรบูรณ์ เป็นห้องจัดแสดงที่นำเสนอโบราณวัตถุและศิลปะวัตถุซึ่งพบในดินแดนเพชรบูรณ์นะคะ นี่จะเป็น อิฐมีตราประทับ โบสถ์ไม้โบราณ วัดภูเขาดิน นี่ไงตราประทับ อันนี้เทวรูปหินทรายสีเทพนะคะ อันนี้คือข้าวสารดำ นี่ข้าวสารดำ อันนี้ติดอยู่ตามก้อนหินด้วยค่ะ พระพุทธรูปโบราณ และโบราณวัตถุกระปุกกระเบื้องเคลือบ ห้องนี้จะเป็นห้องรวบรวมวัตถุโบราณนะคะ มีทั้งของจริงแล้วก็ของที่ทำขึ้นมา ทดแทนหรือว่าเลียนแบบให้เราได้ชมกันนะคะ เอ๊ะ เราเจอบางสิ่งบางอย่างคุ้นๆนะคะ เหมือนเราเคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนที่ไหนเอ่ย นี่ ประติมากรรมหินทรายแกะสลัก2ชิ้น ศิลปะขอมสันนิษฐานจากเครื่องประดับ น่าจะเป็นนางอัปสราซึ่งท่านหลวงตาสมชายตปศรีเจ้าอาวาสวัดซับไพเราะ มอบให้เพื่อนำไปศึกษาเป็นสมบัติส่วนรวมของคนเพชรบูรณ์นี่ไงคะนี่ที่คุณวิสันไปรับมอบจากหลวงตา แต่ก่อนนี้อยู่ที่วัดซับไพเราะค่ะ นี่ได้มาให้ทุกคนได้ชื่นชมนะคะ ของเก่าของโบราณเนาะ ห้องนี้ก็สรุปว่าห้องนี้นะคะ ชั้นบนห้องแรกจะเป็นห้องจัดแสดงเรื่องของวัตถุโบราณนะคะ ที่ค้นพบหรือเป็นสมบัติของบ้านเราเองนะคะ มีทั้งพุทธรูปเครื่องใช้ไม้สอยบางอย่างนะคะ แล้วก็ตู้พระธรรมด้วยค่ะ ไปเดี๋ยวไปชั้นห้องต่อไปนะคะ อ๋อห้องนี้เป็นห้องของอาวุธค่ะ มีอาวุธอยู่ตรงนี้นะคะ ศาสตราวุธ ปืน ลูกซอง นี่ มีหอกด้วยค่ะ อันนี้มาจากห้องผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ห้องทำงาน มีตำราพิชัยสงครามเมืองเพชรบูรณ์ด้วย ตำราพิชัยสงครามก็คือใช้ในการรบมาค่ะ ใช้ในการรบนะคะว่าด้วยกลยุทธ์วิธีการรบ การเอาชนะในสงครามนะคะ แล้ววิธีการเขียนนะมันคล้ายๆกับกลอนด้วยแฮะ อันนี้ตำรายาโบราณ แล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้อยู่ในนี้นะคะ มีเศียรพระอยู่ด้วยค่ะ ห้องต่อไปนะคะ ห้องนี้เลย จากมณฑลสู่นครบาล นี่ก็จะมีภาพเก่านะคะ ของเพชรบูรณ์เราสมัยโบราณสมัยก่อนนะคะ ภาพเก่าๆ วิถีชีวิตแบบเก่าๆ บ้านเมืองเก่าๆนะคะ ซึ่งมีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ชมกันต่ออันนี้คืออะไร สมุดสั่งการเพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์สมัยก่อนเขียนอย่างนี้นะคะ พระแก้วมรกตเคยประดิษฐานที่เพชรบูรณ์ด้วย ก็จะเป็นภาพเก่าเมืองเก่าของเพชรบูรณ์นะคะ ในห้องนี้ นะคะก็จะเป็นโบราณสถานพูดง่ายๆนะคะ สถานที่ต่างๆของเพชรบูรณ์ แต่ก่อน เดี๋ยวเราจะไปห้องต่อไปกันนะคะ ห้องนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ เข้ามาเจอขวามือนี่นะ เดาว่าน่าจะเป็น เสาหลักเมืองใช่ไหมอ๋อใช่จริงๆด้วย นะคะศาลเจ้าพ่อหลักเมือง แล้วก็มีจำลองศาลให้เราเห็นเสาศาลให้เราเห็นด้วยค่ะ เข้าสู่เขตนครบาลแล้ว อันนี้ก็คือ ท้ายรถนะคะ นี่คือท้ายรถนะคะที่เราเห็นคือท้ายรถนะคะ ก็จะเป็นรถ โดยสารสมัยก่อนเนาะ นี่บรรทุกข้าวของไปนะคะ มีเครื่องชั่งด้วย นี่ค่ะ เข้าสู่เมืองนครบาลแล้วนะคะ อ้าว สวัสดีค่ะ กาแฟโกเซ่ กาแฟ1แก้วค่ะโก นะ มีปลาท่องโกะด้วยนะคะ มีโดนัทด้วยจ้ะ นี่ นี่กาแฟนะคะ มีกาแฟนี่ค่ะ ราคาน่ารักมากเลยสมัยก่อนนะคะ นี่ กาแฟร้อน2บาทค่ะ กาแฟเย็นก็2บาท ชาร้อน2บาท ชาเย็นก็2บาทค่ะ นี่นะคะ ร้านกาแฟโกเซ่ อันนี้เป็น วิจิตรศิลป์นี่ ห้องถ่ายภาพ ร้านถ่ายภาพ หน้าตาคุ้นๆมากเลย ใช่คุณนิสันไหมคะ ใช่ไหมคะ นี่กล้องถ่ายรูปสมัยก่อนค่ะ ต้องมีไฟคู่กับไฟนะคะ บรรยากาศเห็นไหม บรรยากาศชีวิตริมคลอง ริมแม่น้ำค่ะ ร้านต่อไปนะคะ เมื่อกี้ร้านกาแฟแล้วร้านถ่ายรูปแล้ว ร้านนี้ร้านขายอะไรคะ ร้าน สูงเฮงหลีค่ะ โอ้ ขายเครื่องสังฆภัณฑ์เหรอคะ นะคะ ร้านนี้ขายเครื่องสังฆภัณฑ์นะคะ ร้านต่อไปนะคะ พิบูลโภชนาค่ะ แปลขายอะไรคะ ขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยว เนื้อด้วย ก๋วยเตี๋ยวหมูด้วย ลูกชิ้นด้วยค่ะ นี่นะคะ โอ้ วิทยุโบราณมาก ที่นี่นะคะ เมื่อกี้น้ำราคา2บาทค่ะ แต่ที่นี่ก๋วยเตี๋ยวเราราคาอยู่ที่3บาทนะคะ ร้านต่อไปเราเครื่องมือช่างทั้งหลายค่ะ มีตะปงตะปู มีท่งมีท่อนะคะ ชื่อว่าร้านโคกั้งแซ อ่านออกไหมเนี่ย อ่านถูกไหมเนี่ย ขายอุปกรณ์ช่างทั้งหลายนะคะ มีครบครันค่ะ ระบบประปาก็ได้นะคะ เลื่อยๆนะคะ ตะปงตะปูนะคะ งานมุงงานไม้ได้หมดค่ะ สิ่งนี้คืออะไรใครรู้บ้าง ใครรู้จักบอกด้วยค่ะ ร้านต่อไปค่ะนี่มีจักรมีเครื่องพิมพ์ดีดนะคะ อุ๊ย อันรุ่นนี้ป้าทันป้าเคยเห็นอยู่ โอ้ อันนี้ชื่อว่าห้างเพชรบูรณ์สโตร์แสดงว่ารวมสินค้าหลากหลายนะคะ ทั้งแฟชั่น ทั้งอุปกรณ์ตัดเย็บนะคะ เครื่องดื่มมีหมดเลยนะคะ ร้านนี้ ร้านต่อไปค่ะ ร้านสุดท้ายแล้วมั้งคะ ร้านนี้นะคะ ขายอุปกรณ์หาปลาทั้งหลายนะคะ จับปลา มีลอตเตอรี่ขายด้วยค่ะ นี่ ลอตเตอรี่สมัยก่อนค่ะ มีเรียกอะไรเด็ดๆบ้างคะ บอกบ้างนะคะ ลอตเตอรี่สมัยก่อนบอกราคาไหมคะ ราคาเท่าไหร่ 2 บาทค่ะ ลอตเตอรี่ราคา 2 บาท อันนี้ราคา 3 บาทนะคะ สรุปว่านะคะห้องนี้นะคะเข้ามาเนี่ยหลังจากที่ ผ่านตรงศาลหลักเมืองนะคะก็จะเข้ามาเหมือนเรามาในส่วนของเมืองเพชรบูรณ์สมัยก่อนที่เรานั่งสองแถวมาเข้ามาในเมืองนะคะเราก็ได้มาเห็นนี่ค่ะเส้นทางของ วงเวียนน้ำพุนะคะไปถึงนู่นค่ะหอนาฬิกาด้านนู้นนะคะซึ่งเป็นถนนหลักของในเมืองเพชรบูรณ์แล้วก็มาเที่ยวชมร้านค้าที่นี่ค่ะนี่ นะคะร้านค้าสมัยก่อนนะคะนี่เป็นบรรยากาศเก่าๆนะคะเห็นไหมเอ่ย แล้วฝั่งนี้ค่ะก็จะมีนี่เลยค่ะโรงภาพยนตร์นะคะอยู่ด้านนี้ค่ะ นะคะอยู่ด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นร้านค้านี่ชั้น2ก็เป็นที่พัก นะคะ นี่บรรยากาศดีนะ อ๋ออันนี้เป็น ไฟไหม้ใหญ่เมืองเพชรบูรณ์ค่ะอันนี้ก็จำลองภาพเหตุการณ์นะตอนนั้นให้ดูนะคะว่า หลังที่เกิดไฟไหม้นะคะช่วงหลังเกิดไฟไหม้แล้วสภาพเป็นอย่างไร ปีพ.ศ. 2511 นะคะเกิดไฟไหม้ใหญ่เมืองเพชรบูรณ์ ซึ่งต้นเพลิงอยู่ที่โรงแรมสันติสุขตอนล่างเป็นร้าน ท่งหวดนะคะ อ๋อจำลองจากอาคารนี้แน่ๆเลยเนี่ย โอเคค่ะเราไปห้องกันต่อไปนะคะ ตู้เย็น100 ปีค่ะ นี่โอ้โห นี่ค่ะข้างบนใส่น้ำแข็งแน่เลยค่ะเนี่ย ข้างบนใส่น้ำแข็ง แล้วก็จะเก็บของข้างในนี้เปิดได้ไหมคะ นี่ค่ะเป็นชั้นสำหรับเก็บของข้างล่างก็จะเป็นรองน้ำ นะคะน้ำที่หยดลงมาเนาะ โอ้เพิ่งเคยเห็นนะคะตู้เย็น แบบนี้ โอ้นี่ ป้ายศาลากลางจังหวัดค่ะน่าจะเป็นป้ายเก่านะคะเนี่ย แล้วก็มีรายนามผู้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการของบ้านเราด้วยค่ะ โอ้เป็นบันไดลงสองข้างเท่มากค่ะ คิดถึงบ้านพจมานเลยนะคะ นี่ห้องนี้นะคะเป็นห้องตำนานเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ ตำนานเรื่องถ้ำใหญ่น้ำหนาวพญานาคแห่งเพชรบูรณ์ ตำนานเรื่องบ้านหินกลิ้ง อันนี้มีเรื่องของตำนานเรื่องพระนางสิงขรเทวีข้าวสารดำ โอ้ตำนานเรื่องนางผมหอม มีเนนมั่นเนนคง ตำนานเรื่องขอนไม้มาด ตำนานเรื่องปู่สังกษาย่าสังกสี ตำนานเรื่องเจดีย์ลอยตำนานเรื่องเมืองเล็ง เพราะฉะนั้นในห้องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการรวบรวมตำนานต่างๆของจังหวัดเพชรบูรณ์เอาไว้นะคะและในห้องนี้ก็สามารถที่จะ โอ้นี่
เรื่อง ขอนไม้มาด
นั่น เรามาฟังดูนะคะ
ในสมัยกรุงศรีอยุธยา มาจนถึงทุกวันนี้
อันนี้คือตำนานค่ะของเรื่องของขอนไม้มาดนะคะ แล้วจริงๆก็จะมีเรื่องเล่าอีกตรงนี้อีก3เรื่องด้วยกันนะคะนี่ถ้าสนใจก็มารับฟังเรื่องตำนานที่นี่ได้นะคะโอเคค่ะเราจะไปห้องต่อไปนะคะ อันนี้ผ่านชั้น2ห้องประชุม อันนี้เป็นประเพณีอุ้มพระดำน้ำนะคะ ก็ตรงห้องนี้ก็จะมีวิดีทัศน์ให้ได้รับชมข้อมูลเรื่องประเพณีนะคะอุ้มพระดำน้ำเข้ามาห้องต่อไป วิถีเพชรบูรณ์ค่ะ นี่นะคะ พื้นบ้านชาวเสดียง ก็จะมีเรื่องของการแต่งกายเนาะ วิเชียรเมืองเก่านะคะ ชาว ภูเขาชาวม้งนะคะ เครื่องดนตรี เสียงกลองอ๋อหน้าตาแบบนี้นี่ลำโจ้งเหรอคะ โจง นี่ก่อพระเจดีย์ทราย กรบพระธาตุ นะคะและห้องนี้ก็จะเป็นนี่นะคะ มีการแสดงความ การแสดงถึงความ ชีวิตชีวิตของชาวบ้านนะคะในสมัยก่อนประเพณีต่างๆนะคะ อันนี้ศาลจังหวัดหล่มสัก ไทยหล่มประวัติศาสตร์จังหวัดหล่มสักนะคะ คนหล่มคือใครยังไงนะคะ นี่ค่ะ นี่มีผู้คนตรงนี้ด้วย ใครอยากรู้ความเป็นมาของหล่มสักนะคะนี่ก็อ่านประวัติตรงนี้ได้เลย ลาวพุงขาว ลาวพุงขาวในที่นี้หมายถึงคนเชื้อสายหลวงพระบาง ที่นิยมการสักขาตั้งแต่ใต้เข่าขึ้นไปถึงต้นขา อ๋อเหนือเข่า ตั้งแต่เหนือเข่าขึ้นไปถึงต้นขานี่ค่ะ ก็จะมีการสักลายแบบนี้นะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นประวัติความเป็นมาของ คนหล่มนะคะแล้วก็จะมีผ้าพื้นเมืองของเราที่อยู่ทางหล่มสักนะคะที่นิยมใส่กันในช่วงนี้นะคะ ผีตาโม่นะคะบ้านเราจะมีผีตาโม่นะคะนี่ ทางจังหวัดเลยจะเป็นผีตาโขนนะคะ ในผีตาโม่ มีภาพเก่าหล่มสักด้วยนะคะ อันนี้เป็นภาพวาด วัดนาทรายนะคะน่าจะเป็นภาพที่อยู่ในโบสถ์แล้วก็จำลองมาให้เราได้ชมกันค่ะ มาห้องต่อไปค่ะ นี่ ห้องนี้จะว่าด้วยการบันทึกการสร้างเขาค้อนะคะ มีประวัติความเป็นมาของคอมมิวนิสต์ด้วยการต่อสู้กับผู้ก่อการร้าย เป็นภาพถ่ายทั้งหมดเลยนะคะ ที่สำคัญนู่นนะคะมีภาพของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ท่านเสด็จมาในสมัยนั้นด้วยนะคะ ที่แน่ๆนี่ค่ะ รัชกาลที่ 10 ค่ะ นะคะ ท่านก็ลงเสด็จมาที่พื้นที่เขาค้อเหมือนกันวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2520 ค่ะ นี่ ห้องสมรภูมิเขาค้อค่ะ โอ้ยนี่แมงกะพรุนน้ำจืด ลมหายใจของสายน้ำเข็กค่ะ เรายังไม่เคยไปชมของจริงนะคะ มีโอกาสต้องไปล่องเรือดูแล้วล่ะ สมรภูมิเขาค้อนะคะ ก็จำลองภาพบรรยากาศ ของฐานที่ตั้ง ของทหารดูแล้วไม่ใช่ทหารไทยนะคะ เพราะว่ามีผ้าพันคอ อยู่ด้วยนี่ค่ะ นายคนนี้อยู่นี่ เป็นคอมมิวนิสต์นะคะ นี่มีหอปืนด้วย นี่ค่ะก็จะเป็นบรรยากาศ ของฐานที่ตั้งนะคะ โอเคค่ะ ไปต่อเนาะ ตอนเข้ามาป้าก็ไม่ได้จับเวลานะคะ ว่าใช้เวลาเดินชมนานแค่ไหน นะแต่ละห้องก็น่าสนใจมากเลยนะคะ ใช้เวลาพอสมควรนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะนั่งรถรางด้วยต้องติดต่อมาล่วงหน้านะคะ ถ้ามาเป็นหมู่คณะก็บอกว่าได้ประมาณ 40-50 คนค่ะ ที่จะมาเยี่ยมชมได้นะคะที่นี่ เปิดให้บริการทุกวัน ไม่มีวันหยุดนะคะ แต่ทางที่ดีให้โทรมาติดต่อก่อนก็จะดีมากค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นห้องเรื่องของอาหารเหรอคะ ครัวเพชรบูรณ์ค่ะ นี่ ครัวเพชรบูรณ์ไม้มีกุ๊กด้วย สวัสดีค่ะกุ๊กคะ อันนี้ข้าวหลามนะคะ ขนมจีน ลาบ ไก่ย่าง ตะโก้ ของกินเพชรบูรณ์นะคะ ฝั่งนี้ก็มีค่ะ แล้วก็จะมีตู้ตรงนี้นะคะ ให้ความรู้สามารถ กดฟังได้ดูได้นะคะ ตัวอย่าง ไม่ทำงานซะแล้วเมื่อวันนี้ นะคะ มีข้าวจี่นะคะ นี่ข้าวจี่ค่ะ แป้งจี่ค่ะ เมี่ยงพวงค่ะ อันนี้เคยกินนะคะ ข้าวแดกงาค่ะ นี่ข้าวแดกงาค่ะ ข้าวเหนียวหัวงอกค่ะ ข้าวปาด อันนี้ไม่รู้จักจริงๆนะคะ ข้าวเกรียบอ่อนค่ะ ด้านนี้ก็จะมี วิดีทัศน์ให้ชม เมนูอาหารต่างๆนะคะ ที่มีอยู่นะคะ มีห้องขาย ของที่ระลึกด้วยนะคะ สนใจติดต่อได้ค่ะ นี่วัตถุมงคล ผลิตภัณฑ์มะขาม ผลิตภัณฑ์ใกล้กำนันไร่กำนันจุน เครื่องเบญจรงค์และเซรามิก วังใหญ่ วิเชียรบุรี ผ้าซิ่นผ้าทอไทยหล่ม แล้วก็นี่ค่ะหัตถกรรมชาวเขา ค้อ โอ้หอที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ ชื่อ ตอนนี้นะคะ ป้าได้มาเยี่ยมชมที่ หอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัยเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาเที่ยว แต่คราวนี้ป้าพูดเองมันคงจะไม่เหมือนเท่าไหร่ เดี๋ยวให้น้องเชิญชวนมาชมกันนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะ ที่นะคะหอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัยนะคะยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านเลยนะคะเปิดทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดนั่นเองค่ะแต่ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือนักขัตฤกษ์นะคะทางหอโบราณคดีเนี่ย
ค่ะ
จะเปิดในเวลา 9:30 นถึงบ่าย 3:30 นค่ะ
ค่ะ
แต่วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะก็เปิดตามเวลาราชการเลยค่ะ 8:30 นถึง 16:30 นนั่นเองค่ะเชิญชวนน้องๆและก็ประชาชนนักท่องเที่ยวทั่วไปนะคะสามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมที่นี่ได้ค่ะมีการเล่าเรื่องตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์รวมไปถึง
ค่ะ อ่าฮะ
สมรภูมิรบเขาค้อเลยนั่นเองค่ะแล้วก็ประเพณีของเมืองเพชรบูรณ์ของเราอีกด้วยค่ะเชิญชวนนะคะ
ค่ะ แล้วถ้ามาเป็นหมู่คณะต้องทำยังไงบ้างคะ
ถ้ามาเป็นหมู่คณะนะคะรบกวนนะคะโทรมาแจ้งก่อนล่วงหน้านะคะเราจะได้ทำการล็อกวันให้นั่นเองค่ะแล้วก็จะมีวิทยากรคอยบรรยายให้นั่นเองค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ จะได้สิทธิพิเศษมีวิทยากรพาชมด้วยนะคะ
ค่ะ
มีค่าเข้าชมไหมคะที่นี่
ไม่มีค่ะที่นี่บริการฟรีค่ะไม่มีค่าเข้าชมค่ะ
อ๋อได้ข่าวว่ามีการให้นั่งรถรางด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีรถรางบริการนำเที่ยวรอบเมืองด้วยนะคะแต่ว่าต้องทำการเข้ามาจองล่วงหน้าอีกเช่นเดียวกันค่ะยังไงติดต่อมาทางเพจหอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัยได้เลยนะคะ